สวัสดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง TheGhostSecret ครับ สู้ๆ
สวัสดีครับ ผมแมนการินนะครับ ผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบรายการ TheGhostSecret มากๆเลยนะครับ เป็นแฟนคลับของอาจารย์โอเล่ พี่ทอฟฟี่ แล้วก็พี่ส้มด้วยนะครับ รายการดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกิดปัญหาครับ คือโดนแฮ็กนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่พยายามแก้ไขกันอยู่นะครับ ยังไงนะครับเป็นกำลังใจให้ TheGhostSecret นะครับ ขอให้กู้มาได้ไวๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทีมงานทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ กู้ต่อไปครับผม รอติดตามอยู่ครับ
ทราบมาสักพักแล้วค่ะว่า ช่องของรายการ TheGhostSecret เนี่ยก็ได้โดนผู้ไม่หวังดีอะแฮ็กไปแล้วก็แฮ็กบ่อยมากแฮ็กจนแบบว่ากลัวว่าจะไม่ได้ดูแบบ EP ต่อๆไปอีกแล้วรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจอาจารย์โอเล่พี่ท็อฟฟี่แล้วก็พี่ส้มนะคะ อยากให้ยืนหนึ่งอยู่อย่างนี้ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ อยากให้ทำรายการออกมาแบบนี้อีกเรื่อยๆ อยากดูอีกหลาย ๆ EP ยังไงก็เป็นกำลังใจให้รายการ TheGhostSecret ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องรายการ TheGhostSecret ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่ทอฟฟี่นะครับผมในการกู้ช่องกลับคืนมานะครับ กับช่อง TheGhostSecret ครับผมซึ่ง ก็โดนแฮ็กไปรอบที่ 3 ใช่ไหมพี่ก็ขอให้ช่องกลับมาได้ไวๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ จากคนที่ เคยโดนแฮ็กมาครับ ก็เข้าใจความรู้สึกเลยนะครับ ก็ขอให้ได้กลับมาไวๆครับผม
สวัสดีครับ ผมอิปปุลาสออนนะครับได้ทราบข่าวว่าช่อง TheGhostSecret นะครับ ตอนนี้ก็โดนมือดีแฮ็กไป ครั้งที่ 2 ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ขอส่งกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะครับ ไม่ว่าเบื้องหลังและก็เบื้องหน้าพิธีกรด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ กู้ ช่องกลับมาโดยเร็ววันนะครับ ยังไงก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ผมชูศรีเชิญยิ้มนะครับ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้กับช่อง TheGhostSecret นะครับ ซึ่ง ทราบข่าวว่าถูกแฮ็กอีกแล้วนะครับผม แล้วก็โดนแฮ็กมาหลายครั้งด้วยนะครับ ก็ไม่ทราบว่าท่านแฮ็กทำไมนะฮะ ท่านไม่น่าแฮ็กเลยนะครับ ท่านน่าจะ จิ้มก็ได้นะฮะหรือว่าจอยนะครับ หรือว่าต๋องหรือว่าแจ๊ดนะครับ ไม่น่าแฮ็กเลยนะฮะ ก็ขอนะครับอวยพรให้กับช่อง TheGhostSecret นะครับ กู้กลับคืนมาเร็วๆนะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องส้มเช้ง อาจารย์โอเล่แล้วก็น้องท็อฟฟี่ด้วยนะครับ เราต้องกู้สำเร็จแน่นอนครับ ขออวยพรนะฮะให้กู้สำเร็จโดยเร็วที่สุดนะครับ เราต้องกู้กลับคืนมานะฮะกู้กู้กู้นะครับ ถึงแม้จะร้อยละกี่สิบร้อยละ20เราก็จะกู้นะครับผมก็ขอให้ช่อง TheGhostSecret นะครับ กลับคืนมาแล้วก็มีรายการสนุกสนานให้แฟนคลับหรือว่า FC ได้ชมกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ